ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพามาชมคอกไก่อนุบาลนะครับคอกไก่อนุบาล ทางสุ่มซอไม่ได้แดงนะครับสุ่มของนาอีกนะครับ ครับนี่เป็นลูกของ ก็จะเป็นทางสายดำเอสโซนะครับ แม่จะเป็นทางเท่าจอมโหดนะครับเท่าจอมโหด นะครับ ลูกไก่แข็งแรงดีนะครับ ได้เดือนเศษๆครับ นะครับ นี่จะเป็นทางสายเชิงนะครับ แข็งแรงดีครับลูกไก่ครับ สายดำเอสโซแม่เป็นทางสายเท่าจอมโหดนะครับทางสุ่มซ้อมไม่แรงนะครับ ฝากติดตามนะครับ อีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งคอกนะครับ ครับ ไก่แข็งแรงดีครับคอยเล่นดินนะครับ ตาม ล็อกครับตามล็อก ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ